ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยาก็ได้เดินทางไปในอำเภอห้วยเม็กนะคะ สั่งข้าวกล้องไว้นะคะนนทิยาจะไปเอาข้าวกล้องนะคะ แล้วก็มีคุณพี่นะคะ คุณพี่ผู้หญิงเพิ่นโซกันนะคะ ว่า ญาติเพิ่นบอกเลขก่อนตายนะคะ งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นก็โชคดีนะคะ งูขึ้นรถนะคะ งูขึ้นรถเป็นทะเบียน CC นะคะ เพิ่นก็โชคดีไปนะคะ งวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นจะซื้อเลขญาติเพิ่นนะคะ ญาติเพิ่นบอกเลขก่อนตายเป็นเลข3ตัวหางเดียวนะคะ เพิ่นบอกได้มือนึงแล้วเพิ่นก็ตายนะคะ เราเอาศพมาบ้านนะคะ เอาศพมาบ้านมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ดีๆก็ล้มนะคะ บ่มีผู้ใดเฮ็ดหยังนะคะ มอเตอร์ไซค์ก็ล้มเป็นเลขตัวเดียวกันกับที่เพิ่นบอกก่อนตายนะคะ เพิ่นละเมอบอกก่อนตายอยู่โรงพยาบาลนะคะ เอาศพมาบ้าน รถมอเตอร์ไซค์ก็ล้มก็เป็นเลขตัวเดียวกัน เป็นเลข3ตัวตัวเดียวกันที่เพิ่นบอกเลขก่อนตายจะเป็นตัวใดไปฟังไปชมนำกันเลยค่ะ เพิ่นละเมอบอก
แม่นจ้ะ
เพิ่นบอก
ละเมอบอกอยู่โรงพยาบาลว่า335
ละเมอแล้วก็ตาย
ละเมอแล้วกันมือรุ่นมากเพิ่นก็ตาย
เท่ากับว่าเพิ่นบอกเลขก่อนตาย
แม่น
บอก3ตัวเลย
จ้ะ335ว่าจังซี่ล่ะ
อ่ะแล้วงวดว่าหันถือซี่นี่มันเพิ่นบอกบ่
บ่จ้ะมือมันงูขึ้นรถ
บ่ได้ขึ้นรถเพิ่นขึ้นรถผู้อื่น
จ้ะงูขึ้นรถที่บ้านนั่นล่ะ
อ๋อสรุปว่าแม่ถือซี่งวดที่ผ่านมางวดนี้จะซื้อตัวนี้บ่ตัวที่
แม่นที่ 335นี่ล่ะ
เพิ่นบอกก่อนตาย
แม่นค่ะ
อันตอนนี้เผาเพิ่นไป
เผาแล้วเผาได้2-3มื้อแล้วล่ะ
ปกติเพิ่นเป็นคนมักเลขบ่
เพิ่นเป็นคนบ่มักเลขปานใดแต่ว่ายามเพิ่นซื้อเพิ่นมักสิซื้อถือผู้เพิ่นตาย
อายุส่ำใดคือตายไวแท้
อายุ48ปี
โอ้ยน้อยๆ
ทะเบียนรถเราก็335ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์เรานั่น อัน อยู่ซื่อๆนั่นจอดรถจอดอยู่เทิงเดินเฮียนนั่น
จ้า
อยู่ซื่อๆมันก็ล้ม
มอไซค์
มอเตอร์ไซค์คันเล่านี่คันเล่าขี่นี่บ่จอดไว้ซื่อๆนี่
กะล่มเอง
ล้ม ศพแล้วก็มาจากโรงพยาบาลพอดี
ทะเบียน 335รถกะล่มแล้วโตเพิ่นบอกก่อนตายกะ 335อ๋อให้
แม่น 3335
FC โชคดีนำเด้อหนูขออนุญาตเอาไปลงให้
จ้าจ้าจ้า
FC เด้อค่ะ
อ๋อจ้าจ้าจ้าหามันถูกเนาะ
ค่ะค่ะ
จ้าเสี่ยงโชคลองเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
อยู่ช่องไหนคะนี่
ช่องไปแล้วนะคะเพิ่นเฝ้าเพิ่นเอามาแบ่งปันเลขหางเดียวเด้อค่ะ335นะคะญาติเพิ่นบอกเลขก่อนตายนะคะ ในคลิปนี้นะคะ บอกเลขก่อนตายนะคะญาติของพี่ผู้หญิงเนี่ยนะคะเพิ่น ไปนอนอยู่โรงพยาบาลเพิ่นละเมอบอก335นะคะบอกได้มือหนึ่งมือที่สองมาเพิ่นก็ตายนะคะ เอาศพมาบ้านรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายนะคะจอดอยู่ดีๆก็ล้มนะคะ ก็เป็นทะเบียน รถล้มเนี่ยนะคะก็เป็นทะเบียน335คือกันนะคะเลขตรงกันนะคะ อีหยังจะบังเอิญขนาดนั้นนะคะนนทิยาก็เลยขออนุญาตเพิ่นเอามาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ถ้าตัดข้างหน้านี่จะเป็น33นะคะตัดข้างหลังนี่จะเป็น3553นะคะทั้งหมดทั้งมวลนี่มีซ้ำนี่นะคะก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของเลข บอกเลขก่อนตายนะคะโชคโชคมันมันค่ะเฮงเฮงปังปังนะคะ